สวัสดีครับ พวกเรามาพบกับรีวิวโดยคุณครูสรสอีกครั้ง อยากให้คุณครูรีวิวอะไรหลังไมค์มาได้เลยครับ รีวิวเองใช้เองนักเลงพอ เราพบกับไมค์ลอยลำโพงพกพา เครื่องช่วยสอนเล่น MP3 รุ่น Rolton K400 Bluetooth Speaker คุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้หรือไม่ครับ พูดอะไรไปก็ไม่มีเด็กคนไหนฟัง เวลาพูดเวลาสอนก็เอาแต่คุยกัน ไม่มีสมาธิ หรือถ้ามีสมาธิแต่เสียงของครูก็เบาเกินไป วิธีแก้ปัญหาเดิมๆของเราก็คือการใช้ไมโครโฟน แต่บางครั้งสายของไมค์ก็สั้นเกินไปใช้งานยาก หรือถ้ายาวเกินไปมันก็มักจะพันกันให้เสียเวลา ครั้นจะยกไปยกมาก็หนักอีกทำให้เกิดโรค ต่างๆ เช่น อาการปวดหลังจากการยกลำโพงหนักๆ แถมยังต้องเสียบปลั๊กไฟไม่สะดวกเลย สอนไปสอนมามีอาการเจ็บคอหลอดลมหลอดเสียงเกิดการอักเสบขึ้นอีก ปัญหาเหล่านี้แก้ได้ง่ายๆ วันนี้ครูมีกลยุทธ์ที่จะช่วยห้องเรียนเงียบลง แล้วปัญหาต่างๆที่กล่าวมาจะหมดไป สิ่งนั้นก็คือ Rolton K400 FM ไมค์ช่วยสอนนั่นเอง ทีนี้รีวิวเองนักเลงพอ เราไปดูของจริงกันเลยครับ นี่ครับ Rolton K400 หน้ากล่องเป็นคุณครูคนสวยคนนี้ด้านข้างมีสัญลักษณ์ไมโครโฟน play ลำโพงและแบตเตอรี่ ด้านอีกด้านหนึ่งเป็นโลโก้ Rolton สีขาวขนาดใหญ่ ด้านหลังเต็มไปด้วยภาษาจีนและบาร์โค้ด เมื่อเปิดกล่องมาจะพบกับไมโครโฟนและอุปกรณ์ในถุงพลาสติก ในถุงพลาสติกจะพบกับไมโครโฟนพร้อมกับสายไมค์แกะออกมาจะพบกับไมโครโฟนแบบสวมที่ศีรษะหรือใส่หัวนั่นเอง สีฟ้าๆคือฟองน้ำกันการระคายเคืองผิวหนัง ส่วนฟองน้ำทรงกลมสีดำนี้เอาไว้หุ้มไมโครโฟนกันน้ำลายเข้าไมค์และป้องกันเสียงลมได้ระดับหนึ่ง ถัดมาเป็นเข็มขัดเอาไว้ร้อยตัวไมค์ให้เราสะพายได้และสายชาร์จแบบ USB Type A to Micro USB ถ่าน Rolton ขนาดใหญ่ 1,200 มิลลิแอมป์ไปดูตัวอุปกรณ์กันสีชมพูโอโรสสวยมากๆ ด้านข้างมีรูชาร์จ Micro USB 5 โวลต์และรูไมค์ 3.5 มม ด้านหลังเป็นที่ห้อยสายสะพาย และก้านเหน็บกับเข็มขัดด้านข้างอีกด้านหนึ่งเป็นช่อง USB และ Micro USB ไว้เปิด MP3 ด้านบนปุ่มควบคุมเสียงต่างๆ และ Volume Power ด้านล่างโล่งๆ ไม่มีอะไรเอาไว้วางตั้งกับพื้นไม่ล้ม เปิดฝารางถ่านออกมาจะพบกับสปริงขั้วบวกและขั้วลบ เมื่อเรานำถ่านใส่ในขั้วบวกและขั้วลบอย่างถูกต้อง ไมโครโฟนก็จะพร้อมใช้งานนี่ครูมี 2 อันเลย สีชมพูและสีขาวบอกเลยว่าดีจริงๆ ไม่งั้นไม่ซื้อ 2 อันหรอก ถัดมาเป็นพื้นฐานของบัตรรับประกันคุณภาพและ QC ผ่านแล้วและคู่มือการใช้งานภาษาจีนอ่านไม่ออกจ้า
ครับทีนี้อันนี้เป็นเสียงจากคุณครูเองนะครับ ถ้าเป็นเสียงพูดขณะสอนเนี่ยก็ ใช้ได้เลยนะครับ ดังปกติเลย แต่ถ้าเป็นเสียงเพลงเนี่ยอาจจะไม่มีเบสเกลี้ยงๆนะครับ เพราะเน้นมาสำหรับสอนโดยตรง แต่ก็ใช้งานได้ในห้องเรียนคุ้มค่าสำหรับคุณครูคนหนึ่งที่จะมีไมโครโฟนเลยครับ แบบนี้ครับ
หอนบ้างนิดหน่อยไม่ว่ากัน สรุปการใช้งาน 1. ปรับความดังได้ถึง 83 เดซิเบล Echo 2 ระดับ 2 มีสายห้อยสะพายและแถมไมค์ติดหัวมาในตัว 3 มีสีสันสดใสถึง 4 สี 4 สามารถเสียบไมโคร USB และ USB Type A ได้ด้วยเวลาเปิดเพลง ไปดูข้อดีและข้อจำกัดกันเลยครับ ข้อดีดีมากๆก็คือ 1. มันคล่องตัว 2. ราคาไม่แพงแถมแบตแถมไมค์ด้วย 3. เปิดเพลง MP3 ได้อีกด้วย ข้อจำกัดใหญ่หลวงก็คือไมค์มันหอนถ้าผิดมุมและองศา 2 ยังใช้สายอยู่ระหว่างไมค์และลำโพงเกะกะไปบ้าง ขอบคุณที่รับชมจ้าคุณภาพ 9 เต็ม 10 ราคา 9 เต็ม 10 แนะนำให้ซื้อจริงๆ อันนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ